อืม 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 มงเอสมนี่ฮอดอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่เราแต่เยอะงอนเอากลิงเชียปองปลาโน่งอนเอาแขวะไตจอดออดนะเนี่ยเราแต่มามัวแต่หลอนแกลออดเราแต่เยอะแขวะเปล่านะเปล่าก็จุดเกล้าเราแต่ร้องจอมดูนะก็ปล่อยไม่โดดโรยเพียเพียนะเมียเราเปล่าเออเสียมันก็ต้องจะเราต่อ ล่ะกลิงเชียงกับหมูจอนะก่อนนั้นแกปลายท่าแน่อย่างนี้นะเนี่ย ปลาหัวยุ่งครับอร่อยนะครับไม่ไม่เค็มโฮบเดอร์กูนะแล้วก็น้ำพริกปลาร้าเหมือนเดิมครับพอแกะเราแต่นะฮันนี่นี่ใหญ่แหละไก่ตามงนังก็เชี่ยแขวะเปล่าแต่อันนับก็เชี่ยโอนให้ใหญ่นะว่ะตามนงนะ นุกแลกูเชี่ยที่พันเดอร์ไลเดอร์แชร์กันกับมูมาต้าเราแต่เย่ตานเกานกนกแล้วนะ เราแกเล่นในมันใหญ่นะเรามีเชี่ยกับเตี้ยก่อนเก่ามอง ไก่งนเอาที่เราแต่ละเบิ้ลเนี่ยสลาโคงเนี่ยนะงนเชี่ยกระจอนนะจีเจนก็แขวะเปล่าเชี่ยกระต้อมาเชี่ยนะงนเอาก็ที่เชี่ยกระจอนนะสลาโคงนี่ก็งตรามาเชี่ยกระตอบแล้วนะ ไก่ตามนงอร่อยแกลนะก็ที่จุดรักแก่แกลนะ อันนับเลยมาโม่ประกันบ้านหิงเตอ ในไปกกชีบ้านหิงเตอนะกวนเราแต่กกชีบ้านรอแล้วก็หนีนะแต่ที่หันในยัง บัดกาแล้วนะเบาอ่ะปล่อยไม่โดด มา อ๋อลืมบอกอันนี้แกงลูกมะตาดนะครับ แกงกับซี่โครงหมูครับเนี่ยลูกมะตาดนะ ใครเคยกินบ้างคนไทยคงไม่เคยกินหรอกมั้ง <laughs> รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนัวๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่กินมือกินช้อนครับ มาว่าโดนมีดบาดไว้นิดหน่อย มานี่ลูกเนียง อืม อืม กรอบ เราแกนะโฮบเดอร์หมดแล้วนะ เสียคอกว่า อืม อร่อยมาก ถั่วฟู กรอบ กินกับน้ำพริกปลาร้าเข้ากันมากครับ ครับหลาย ตำหน้าก็โซนแล้วเนาะ แกหายกินเนี่ยเดี๋ยวหน้าโซนด้วย กูหายนะลอยแต่ อืม อืม ค่ะ ก็ชิวะปลาหนุ่ม มาครับกินแกงเลยครับกระดาษเต่านุ่ม เสียใจอะไรต้องจะได้อืมแต่มาหมวกแบบน่าเสียบอดเลยบอดข้อต่ำ เดี๋ยวหัวเต่าแม่โศกและเดี๋ยวกรองนำ เสียขอข้อละ เสียแต่สังได้ดัดมาครับ มา ตักจุจุไปเลยครับอืม เอาละก็ ก็เราหนูนะกูเชียกระเต่าอ่ะ เชียกระเต่าแต่มอกแกมอกแกเชียละ มาครับกล้าได้กล้า เอาหมอกตุดๆคำโตๆครับ อืม อร่อย ข้อละละ ซี่โครงครับ อืมฟินมากเลยครับอร่อย ก็ตามตัวแควปลาชื่อคอมเมนต์แล้วนะ กวนไปได้ดูนก็ปล่อยไม่โดดนะโดยเราเพียบเพีย แล้วเงาที่นี้ดูนัดดาดนะ นี่ดูนะรองได้มวยประมาณเราใช้ดูนัดดาดแต่ละเชียติงจุดเกิดปลอดไอ้ใจละเชียคอมปอมกันได้นะ ปอมเก่าตัวคงไอ้ตีดีเชียเก่านะดึงเรา โกนหมดมือดิ ขับราคือหูไต่จอดกับโอนมานะ ผมไม่กลายนี่ไต่จอดมาหน่อยแหละ กล้ารักกล้า อืม เปรี้ยวกำลังดีครับเพี้ยโคข้อ อืม เป็นเมนูที่ อร่อยมากมันต้องตำแล้วดูนะครับช่วงนี้ก็จะออกแล้วครับ อืม เดินก็แกะร้องเชือกขอบเราแล้วนะ เอาไปแกงกับปลากดเนี่ยอร่อยมากครับ อืม อืม เป็นเมนูข้าวหมดหม้อนะครับ ป่าระระขอหลนแอ อร่อยมากครับโอ้ เผ็ดด้วยนะครับเราเอง อืม ฮัลโหลตักแล้วจ้ะ เจ้าเดียว อร่อยมากเลยเพื่อนๆเรามากับเราตั้งเยอะ อืม ถ้าไม่มีซี่โครงก็เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกัน อืม ข้าวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเปิงออนเลยอ่ะ มันคือสดได้เนี่ย ไอ้เนี่ยตาเลยซะสั่งได้ดัดมาครับ อืม เสียแล้วตะ ข้อจะเจ็ดละ